วิเก็ตมาแล้ว โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกมฟาร์มนะทุกคน วันนี้เกตก็กลับมาแล้ว เน็ตช้าหน่อยนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นฟาร์มเรื่อยเปื่อย นี่ไงโหกล่องของเต็มเลยอ่ะหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยววะ หากล่องสมบัติก่อนมันหายากมาก เอ้ย สองอ๋อพรุ่งนี้แม่งนานนะ นี่ขายของด้วย ซื้อหมดเลย ป่ะ เดี๋ยวเราซีตกแต่ง นี่มีคนมาซื้อของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะขายอ้อย อุ๊ย ไม่ขายดีกว่า เดี๋ยวนะ เรายังไม่ขายอะไรนะเดี๋ยว ผลิตน้ำตาล โอ้โห น้ำตาลแล้ววะ เกินนะ นี่ส่งเรือนะ นี่มีหมดเลย มีหมดเลย ไป ลุย ไปดิ ไปเลยเรือ เก็บไข่ไก่จ้า เก็บไข่ไก่ หัวอาหารไก่ ไก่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  เดี๋ยวเราเปิดบูธก่อน เปิดใช้งานเลย ว้าว ขายเลย ขายเลย ผลิตอะไรนะ ผลิตหมดเลย กระเพาะปลา ขาดข้าวอ่ะ เราจะปลูกข้าวเรื่อยๆเลยนะ นี่นะ อุ้ยขาดข้าวลืม ขาดข้าวแล้ว เดี๋ยวไปหาซื้อข้าวดีกว่าว่ะ ถ้าปลูกมันนาน อุ้ยถ้าปลูกมันจะนาน ขวดเรามีแล้วทุกคน เราไม่อยากได้ อุ้ยข้าวจริงด้วย มาขายข้าวมา ซื้ออีกซื้ออีก ต้องซื้อไปเยอะข้าวมันผลิตหลายอย่างไหนจะกุ้งไหนจะไก่ไม่มีคนซื้อก็ มันปลูกง่ายนะข้าวน่ะแต่ว่า ไม่มีใครขายวะ ต้องการนะเว้ยไม่ใช่ไม่ต้องการ โอเค อันนี้ อะไร นี้ อันนี้ โอเค ผลิตแล้ว ผลิตแล้ว อันนี้มีสองอัน ผลิตเลย อุ๊ย ได้ข้าวมาแทนที่จะเอาไปผลิตเนาะเรานี่ แยม ไอติมไม่มีน้ำตาลว่ะ เดี๋ยวค่อยผลิต แครอทกับน้ำอันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ ไก่ไปขันเมื่อตอนตี 4เฮ้ย เราจำได้ ไม่มีอะไรให้อยากได้เลย อือหือ เราจำได้ว่าเราได้อะไรมาวะ ตอนนั้นอะ นี่ นี่ ต้นแนวนี้ ไว้ตรงไหนดี ต้นงามๆแบบนี้ต้องมาวางไว้ตรงนี้เลย พอละ มาเลยจ้า เดี๋ยว มีถามถุงว่าหมู วินมวัวเมิด เก็บเลย นมวัวหมดก็เก็บเลย ชื่อ มาละ อย่าลืมให้หัวอาหารน้องหมาน้องแมวด้วยนะจ๊ะ โอเค ข้าวงอกแล้ว ข้าวงอกแล้ว เก็บไว้หมดเลยนะทุกคน นี่เลย อุ้ย เดี๋ยวทำแปลงข้าวก่อนวะ เนี่ย ข้าวแม่ง ยาวเลย เอา ก็จะทำมันงามๆอ่ะ ตัวลันเตาต่อเลย แครอท ตอนนี้ขาดแคลนอะไรก็ปลูกไปหมด ข้าวโพด ว้าย ดอกทานตะวันเราไม่มีแบบที่เพาะปลูก มีใครขายหรือเปล่า มีใครขายไหม อะไรวะ ไม่มีใครขาย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย นกนะ นก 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 เอาเชอรี่ไป เอสตรอเบอรี่ ไปหลายๆเลย กิน มีอะไรที่เราเลี้ยงอยู่วะ เฮ้ย กาแฟยังไม่ได้ผลิต โอเค เฮ้ย จะเก็บเงินไว้ไปทำอะไรบ้างวะ มันมีแต่อะไรแพงๆนะ เฮ้ย มันมีอะไรที่ยังไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวคิดก่อน น่าจะหลายอย่างอยู่ที่ยังไม่ได้ซื้อ ว้าว มีคนมาช่วยเหลือ นี่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ จริง โอ้ย ไปที่ร้านเลยจ้า ไปที่ร้านเลยจ้า เย่ ไปเลย ฮัลโหล ส่งกลับ ส่งกลับ ไป เย่ ไปเลย เฮ้ย ไป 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 เดี๋ยวดูซิ อันนี้คือนมวัวนะครับ เราก็ อุ๊ย มันเอา 11 เลยแฮะ เอาออกไปได้ไหม ช่วยเหลือแล้วกัน ยำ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  แซ่บแซ่บ โอ้ย ไปเลย โอ้ย อะไรล่ะ ไม่ต้องนะ วิ โอเค พวกจุดหน้าร้านนี่มันนี่นะ ส่งกลับจ้า เฮ้ย เฮ้ย คนหายไปไหนหมดวะ ออกกำลังกายเลยหน้าร้านจ้ากลับเลย เฮ้ย โอ้ย ไม่มีใครเข้าร้านแล้ววะเนี่ย อ๋อ มันเต็มแล้วนี่หว่า หามึง ยำยำยำ เป็นไงนะ อัปเกรดสิ ไหนละกวาง เฮ้ย ไม่ใช่กวาง เอ๊ะ ไอ้ม้าลาย โอ้โห ไม่ได้ผลิตให้มันเลยอะ เป็นไง อ้าว เราไม่ได้เหรอ ไม่ต้องได้ดิ โอ้ เก็บไปอยู่ ทุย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  อะไรวะแดงๆ คือขอชีสไปนะ ไม่ให้ได้ไง เอานี่ดีกว่า เอานม จะได้ผลิตหลายช่อง เดี๋ยววะ นี่ งอกแล้วทุกคน ดูข้าวงอกแล้ว เกี่ยวเลย นี่นะ แล้วก็จะปลูกอันนี้ต่อเลย ทานตะวัน 5 อัน เอาปลูกต่อ อยู่ดีเสียงเพลงหาย ซื้ออะไรจ๊ะ โอ้โห 17 อันได้เลย รวยอยู่แล้ว ไหนดูซิอะไรที่เรายังไม่ได้ซื้ออีกบ้าง อู้ บ้านตรงนั้นนี่หว่า นี่บ้าน เออ พวกนี้ยังไม่จำเป็น หาเอ้ย เก็บไปแล้ว พวกนี้ยังไม่จำเป็นเด้อ หมูอะไรนี่ก็น่าจะพอแล้วนะ พอละ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กลัวลูก แสนหมื่น 110,000 เดี๋ยวค่อย <laughs> ตอนนี้ยังจนอยู่นะ เดี๋ยวขอเก็บเงินอีกก่อนนะ ขอเก็บเงินอีกก่อนเด้อ เนี่ยเก็บอันนี้ไปขายเลยนี่ เก็บไปขายเลย นี่แค่ขายน้ำตาลเปล่าวะ เนี่ยน้ำตาลรู้สึกว่ามันจะผลิตไม่ทันว่ะ มีคนขายไหมจ้า ขอดูหน่อย ไม่มีว่ะ ข้าวโพดงอกแล้วเก็บเลย เอาข้าวต่อ เราต้องเอาข้าวผลิตเนี่ยพวกนี้ ถั่วลันเตาก็หมด ถั่วลันเตาก็หมดว่ะทุกคน ตอนนี้เราต้องการเงินครับ มาดิ เอ้ย ขายเลย ขายเลย ขายเนี่ย โกโก้ ได้ 800 เลยเหรอ เดี๋ยวมาเก็บนี่ดิ โกโก้นี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ หั่นทิ้ง อุ้ย เลื้อย เลื้อย เลื้อยมีเยอะอยู่นะ เราไม่ช่วยเหลือนะ เราผ่าทิ้งเลย เราค่อยปลูกใหม่ ข้าวงอกอีกแล้ว แต่ปลูกข้าวโพดก่อนเลย ดูแครอทดิ เหลืออันเดียว เอ๊ะ มันต้องมีคนขายสินะ พวกถั่วลันเตาอะไรเงี้ย ภารกิจตามล่าหาถั่วลันเตา สตรอเบอรี่เรามีแล้วไง นี่แครอท กำลังขาดอยู่พอดีเลยซื้อไปไม่หมดเลยอะ ขาดพอดีเลยทุกคน พอเจอก็เจอเยอะเกินนะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ หมูแม่งก็แห้งตายซะละ อุ้ย ถั่วลันเตาไม่มีว่ะ มีแต่แครอทละเอาไงอะทีเนี้ย นี่ อุ้ยถั่วลันเตาไม่มี ไม่มีเลยค่ะ มันจะไม่มีคนขายได้ยังไง อะไรคือสามวะ อ๋อ อะไรวะทุกคน ถั่วลันเตาอะ งอกแล้วข้าว เห็นไหม พอข้าวงอกมันก็เนี้ย ข้าวเต็มอะ อัพเลย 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 โอ้ตาย อันดับผลิตนี่ ผลิตไปให้ยีราฟหน่อยแล้วกันนะโอ้ยมีโพอีกหามเลย เราจะเก็บข้าวยังไง ขายดีไหม ไอ้แครอททิ้ง ซื้อมาเยอะเกินค่ะมึง มันต้องขายอะไรอันนึงทิ้งเนี่ย พวกนี้เลยมันเยอะเกินไป ขายทิ้งหน่อยทุกคนนะ โอเค เอาไปหมดละจะปรับ มาแล้วเราปลูกทิ้ง ปลูกอ้อย ปลูกทิ้งไว้เราจะไปละ งอกอีกแล้ว เนี่ยนี่ก็ยังไม่เอาเลย จน จนมากเลย จนจนมากเลยตัวนี้ เอานี่ไป เดี๋ยวนะทุกคน เหมือนฟาร์มเราจะไปต่อไม่ได้แล้ว จนมาก ข้าจนมากเลยตอนนี้ หมูก็แห้งตายมาก แห้งเหี่ยวอะ โอเค เราเก็บได้แล้ววะ เฮ้ย เก็บไปได้ เฮ้ย ไปปลูกอะไรวะเด้อ เอาปลูกนี่ ปลูกข้าวนะ ลูกค้ากำลังมาละ เชิญเลยจ้าลูกค้า เพชรจาก 20 ดูเหลือ 1 ซื้อซะ ฟาร์มเราเลเวลนี้แล้วนะ